สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด โมเมนต์ดีๆ มีได้ไม่รู้จบ คอบอลคอช้าง คอเดียวกัน โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ Powering the future Empowering the people.
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้ นี่ห้องอะไรพี่
อันนี้จริงๆเป็นห้องห้าผมให้สมมุติว่าญาติมาพักก็จะมาแล้วอาจจะมีที่นอนทีมงานบางทีทำงานเหนื่อยๆผมก็จะมีห้องสำหรับเขา
อ๋อ โอ้น่ารักมากเลย
อ๋อเหรอ
ใช่แต่มันรู้สึกตอนนี้จะมีคนนอนอยู่ข้างในด้วย
อ่ะ
อ๋อโอ้ยมันอยู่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 
โอ้
มันอยู่มันอยู่
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนอนอยู่ใช่ไหม
ไม่แต่ว่าชอบ
ดูได้นะฮะ
ครับ
น่ารักมันเธอรู้ไหมว่าเหมือนอะไรเหมือนที่สถานีเวลาแต่ก่อนเราทำงาน
ดู เนี่
เออเออ
อะแล้วจะมีเตียงสองชั้นแบบเนี้ย
ยมันก็เข้ามาแบบนี้ครับ feel แบบตรงน่ารักน่ารัก
เออ
นี่ผมบอกเลยว่าใครอยากทำงานพีอีแหลกนะครับนอนอยู่ตรงมีคอมนะครับนี่ทำงานตลอดเวลานะครับ
เออ
เอาไปฝากด้วยเด้อเอาไป
เออ
คือไม่แล้วก็เป็นห้องปกติไม่มีอะไร
เร็วจริงๆเร็วจริง
อันนี้เลียวจริงครับผมให้ดูว่ามีคนอยู่
เออ
ๆ
จริง
เออ
เอาแต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งแวดล้อมที่ให้พนักงานอ่ะคือดีมาก
ๆทีมงาน
ค่ะ
ใช่เพราะผมบอกว่าการที่เขาทำงานอ่ะเราดูแลใครเราก็ต้องดูแลให้เหมือนตัวเราเองเลยครับนี่
อ่ะ ค่ะ
อืม
สำคัญมาก
น่ารักมากอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเขาดูแลตัวเองยังไงเพราะเรากำลังจะขึ้นไป
ฮะดี ใช่ครับ
ใช่ไหมเราไปบ้านแขกรับเชิญทีไรนะ
ครับ
ถ้าที่เป็นผู้ชายเนี่ยต้องมี figure แบบเนี้ยเกือบทุก่บ้าน
ใช
ใช่ก็คือแบบเป็นพวกฟุตบอลพวกอะไรเงี้ยครับ
เลยมันยังไงมันเป็น เราไม่เข้าใจอ่ะเราเป็นผู้หญิงอ่ะเสน่ห์ของเขาคืออะไรยังไงอ่ะ
เออพี่มันเริ่มสะสมจากอะไรก่อน
เออ
คือเริ่มจากที่เราดูก่อนพอเราดูแล้วเราชอบเลยแล้วก็ค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อ
เออใช่ไหมมี
นักฟุตบอลทีมผมชอบลิเวอร์พูลนะ
อ่า
เขาจะเป็นลิเวอร์พูลซะส่วนมาก
เวลาพี่พูดลิเวอร์พูลเสร็จปุ๊บเนี่ยกล้องพี่จะสั่นๆหน้าพี่จะเบลอๆ
อ๋อเนี่ย อ่า
ทำไมครับผม
เพราะตากล้องผมแมนยู
เอาเหรอเดี๋ยวผมหยิบคาโตน่าให้ผมมี
อ๋อได้จากไหนมาบ้างครับเนี่ย
เออ เออ
คือต้องบอกนิดนึงตอนนี้มัน rare แล้วครับตอนนี้มัน rare เพราะว่าคนที่ปั้นเนี่ยครับเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แร
อืม
ซึ่งตอนสั่งตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครับ rare item ที่ตามหากัน
ใช่ใช่ใช่
ชิ้นไหนแรสุด
คือตอนนี้ผมว่ามันสำคัญทุกชิ้นเลยดีครับผมว่าไม่มีชิ้นไหน
ๆเออ
rare สุดนะครับอย่างลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์มานานเป็นแชมป์พรีเมียร์ครั้งแรกผมก็ซื้อเจอร์เก้นคล็อปใส่
เออ
แชมป์พรีเมียร์มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากคุยลิเวอร์พูลไหน
เออ
เด้อส่วนตัวแล้วอันนี้
เพราะว่าที่เขาบอกว่า
เข้าไป
rare เพราะว่าหมายถึงว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้มีภาพได้แชมป์แบบนี้อีกมันจะไม่มีอีกแล้ว ตายแล้ว
โอ้ ยกกล่องยกกล่อง
LCFC
เอาเรื่องบอลพักไว้ก่อน
ครับ
เออ
เรื่องบอลพักไว้ก่อนเดี๋ยวตีกัน
ครับ
นี่
ตาย
นะแล้วนี่ไม่ไรอ่ะ
และนี่
อ๋อเขากีตาร์ครับส่วนมาก
เครื่องดนตรี เออ
ผมเป็นผู้ชายปกติก็จะมีดนตรีบ้างบางที
ไม่เชื่อพี่ต้องเอามาสักตัวนึงเล่นให้ดูหน่อย
มันโห
เออ
วันนึงนะครับ
เกาๆหน่อยเกาๆหน่อย
ได้เดี๋ยวเอาไอ้นี่ครับมันเหมือนว่าเราก็ชอบสะสมกีตาร์ที่มันเป็นแบบ
เออนี่ไงเนี่ย
limited นิดนึง
แล้วโอ้กีตาร์นี่ก็เป็น
limited
limited ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนะผม
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ลืมถามขอทักถามราคาได้ไหม
อุ้ย
ตัวนี้
โอลิเวอร์แท้
นี่สวยจัง
ตัวนี้ 200,000
3
ตัวนี้สวยจัง
กว่า
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
แต่ว่ามันเสียงมันเพราะมากแล้วเวลาเรา
สวยมากเลยอ่ะ
นุ่ม
เหรอ
เล่น
มากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะไหนลองดูสิขอฟังเสียงหน่อยเป็นบุญหู
มันเล่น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 พอครับ
คุณผู้หญิงอ่ะ เวลาแบบพอเห็นผู้ชายเล่นดนตรีอ่ะมันจะแบบโอ๊ยละมุน
รู้สึกดีใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ยดูสิ
ถ้าจะต้องเล่นเพลงให้ภรรยาหนึ่งเพลงจะเล่นเพลงอะไร
เออ
ไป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 
พี่เพลงเดียวกับผมเลย
จริงนะครับ
ในหัวผมอะ ถามแบบแฟนไม่รู้
ครับ
รวมๆแล้วเนี่ยไอ้เครื่องดนตรีเนี่ยหมดไปเท่าไหร่พี่
โหเป็นล้านสิ เป็นล้านตัวหนึ่งก็ 200,000
เอาจริงๆนะ
ไปเรื่อยๆเลยอะ
กว่าแล้วว่า
คือเนี่ยอย่างมีจะมีตัวหนึ่งที่สั่งไว้ปีหนึ่งมันจะผลิตได้ประมาณสักตัวหนึ่ง
โอ้โห
ซึ่งมันก็มีแบบ 4-5 แสน
ตาสี5 แสนตาสี5 แสน
ครับ
เออ
อยากจะขโมยทุกอย่างจากนี่ไปให้หมด
ได้
ภรรยารู้ราคาจริงบ้างไหม
อ๋อรู้ราคาที่เราบอกครับ
เราบอกเท่าไหร่ อย่างล่าสุดเนี่ย4-5 แสน
เอางี้ดีกว่าเอาล่าสุดนะครับคือผมเพิ่งได้ตัวนี้มาเมื่อวันซืนตอนที่ถือกลับบ้านมา
เออ
ป้าซื้ออะไรมาอะไรเขาบอกผมก็บอกว่าอ๋อกีตาร์นี่เพิ่งได้มาเขาถามตัวเท่าไหร่
เออ เออ เออ
ผมก็บอกอ๋อ61,000
61,000ให้ 100,000ให้100,000วันนี้ขอเอากลับเลยได้ไหม
61,000
ไม่ใช่เขาบอกไหนไหนบอก61,000ทำไมรูดไป260,000อ่ะ
อ่ะ เออจริงๆกีตาร์มัน61,000ที่เหลือติ๊บเด็ก หนักกว่า
อันเนี้ยหนักกว่า
นี่เราเดินเข้ามานะรองเท้าก็สะสม figure ใช่ไหม
ครับ
และนี่กีตาร์สะสมอะไรอีกจ๊ะ
มีอะไรอีกอะ
จริงๆก็มีพวก
นาฬิกามีไหมนาฬิกา
นาฬิกาแต่ว่านาฬิกาอยู่บ้าน
เออ
นูนเลยครับ
แต่ก็สะสมบ้าง
สะสมบ้างครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่เรือนฮะ
สะสม
20-30 เรือนประมาณ
เอางี้คุณดูที่เขาใส่ก่อนดีกว่าไหมเราก็ไม่อยากจะทักเลยนะ
ผมไม่ อยากทักผม
เราก็ไม่อยากจะทักเลยขอดูที่แบบใส่อยู่ได้ไหม
คือผม
อย่าเลยครับ
อ่ะจริง
ขอดูข้อมูล
คือแบบขอดูนิดนึงได้ปะ
อย่าเลยครับอย่าเลยครับอย่าเลยครับผมขอร้อง
ผมไม่ได้มีอะไรผมเพลินผมเปลี่ยนไม่ทัน
คือนาฬิกาเนี่ยหลายๆคนอย่ามองว่ามันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยดีกว่า
อืม
ผมอยากให้มองว่ามันคือการลงทุน
โอ้โห
มันเป็นสินค้าชิ้นเดียวที่ใช้แล้วราคา
ขึ้น
ขึ้น
อันนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันอยู่ที่มุมมองของการลงทุนบางคน
อืม ใช่
ใช่
อาจจะทำแบบนี้ได้กำไร
ใช
บางคนอาจ่จะทำแล้วได้ความสุข
แต่บางคนติดดอยก็มีนะบางคนไม่เข้าใจไปซื้อตอนราคามันแพงมากแต่อย่างผมเนี่ยมั่นเริ่มมาตั้งนานแล้วครับ
เออใช อ่ะนะอ่ะเดี๋ยวเราขอแอบเข้าไปดูห้องนอนเขาก่อน
อ๋อไม่ได้สิครับมาครับมาครับ
ครับ
ช่วงนี้พี่ทิพย์กำลังสนุกกับการเป็นเจ้าของคริปโตสแตมกดจองแบบรัวๆ ซึ่งน้องแจ็คเห็นแบบนี้มีหรือจะพลาด กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
มาเดี๋ยวผมช่วยยกครับ
อุ้ยพี่ไปขอบคุณนะคะเดี๋ยวฝากวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ
ครับ โอ้ อ๋อโอเคตรงนี้นะครับ
อุ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยเดี๋ยวมือเลอะมือเลอะมือเลอะมาเช็ดมือ
อืม ครับผม อ๋ออ๋อ
หยุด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  พี่ทิพย์ เป็นสาวเป็นแซ่ฮะจะไปโดนตัวผู้ชายได้ยังไงมานี่
ครับ ครับ โอ้โอ้โอ้ไม่
เอ้ย แจ๊ ค
เป็นไรก็ได้ครับ
พี่ไป
<laughs> งั้นวันนี้มี EMS ถึงคุณทิพย์ด้วยครับเดี๋ยวผมไปหยิบก่อนนะครับ
อ๋อมีพัสดุใช่ไหมคะเห็นไหมเนี่ยดูสิ
ได้ นี่ครับผม
อ๋อขอบคุณนะคะ
ส่งนี่เลยส่งฉันเอง
โอ้โอ้ครับ โอ้
แจ๊คของพี่ EMS จัดไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ไปค่ะ
โอ้ โอ้ ครับผมงั้นเดี๋ยวผมไปส่งคนอื่นต่อก่อนนะครับผมขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะ เรานี่ใจร้อนนะมากเลยค่ะ
เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลยไปเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ย
มีพี่สาวสวยนี่ปวดหัวมากเลยอ่ะฮะ
เอากี่ชุดดีนะ10 20ดีกว่าหรือว่า30ไปเลยดีกว่านะเนี่ย
พี่ทิพย์อะไร10 20 30จองอะไรฮะเนี่ยจองอะไร
แจ็คตอนเนี้ยไปรษณีย์ไทยเขาทำสแตมป์ชุดคริปโตสแตมป์ครั้งแรกในอาเซียนมีแค่ 50,000 แผ่นเท่านั้นเองนะแจ็คแล้วความพิเศษนะจ๊ะก็คือสามารถที่จะนำรหัสบนสแตมป์เนี่ยนะไปลงทะเบียนเป็นเจ้าของ NFT Collection พิเศษจากศิลปินแล้วก็ Community NFT ชั้นนำของไทยแล้วแต่ละชิ้นเนี่ยต่างกันแล้วเรายังสามารถเอาสแตมป์เนี่ยมาติดแทนค่าฝากส่งในระบบไปรษณีย์ได้ด้วยสุดยอดมากเลยเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวนี้ไปรษณีย์ไทยเขาพัฒนาไปไกลไกลนะครับแถมยังเข้าถึงเทคโนโลยีตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายแบบสุดๆนี่เรียกว่าไม่เคยหยุดปรับตัวเลยนะครับแล้วว่าจองที่ไหนล่ะครับ
จริง นี่เลยก็เข้าไปที่ www.thailandpostmart.com เข้าไปปุ๊บตอนนี้ก็เป็นสินค้าแนะนำแล้วก็เข้าไปกดนี่ตึ้งแล้วก็นี่เลยสั่งซื้อสินค้าลงตะกร้าเลยแผ่นละ140 บาท
พี่เอากี่แผ่น
พี่ว่าจะเอา10แผ่น
ก็กดไป20
กด20เดี๋ยวนะคะ
พี่10น้อง10
ซื้อเผื่อ
พี่10น้อง10
เคยจ่ายเงินให้ไหม
ไม่ต้องจ่ายเพราะนี่คือพี่ใจดีสุดๆสวยและอบอ้อมอารีกับน้องๆ
เอา30แผ่นเลยแล้วกันคนละ15แผ่น